กว่าสิได้แต่ละตัวก็บ่แม่นง่ายเนาะพี่น้องเนาะโอ้กะปอมกะ มันรักพี่น้องเอ้ย พอจะเห็นมาแล้วก็โดดแล้วก็แล่นหนีเลย อายกล้องบ่แน่ใดเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องบ่าวคำในตอนนี้เนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวคำเบิร์ดทุกคู่ทุกคนเลยเด้อพี่น้อง คลิปนี้บ่าวคำกาสิพาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่าวคำกับสิพาพี่น้องมา หาของกะปอมพี่น้อง นี่ หาของกะปอม หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตของคนบ้านนอกข้อหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิมีของใส่กะปอมพี่น้องเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือบ่งของพี่น้อง สำหรับของกะปอมเนาะพี่น้องเนาะนี่ พอดีโหกะปอมด้วยพี่น้องนี่ ไปพี่น้องบอกว่าหลายเนาะพี่น้องเนาะบ่าวคำกับสิพาพี่น้องไปหาเลาะของกะปอมเลยมื้อนี้นะ ว่าสิได้น้อยได้หลายซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่าวคำเห็นแล้วพี่น้องกะปอมตัวทำอิฐเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิของได้หรือบ่เนาะพี่น้องเนาะมาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องไป วู้ฮู้ เอ้ยโอ้ยอู้นี่ พี่น้อง มานมานพี่น้องนี่ ตัวก็บ่ใหญ่พ่อประดานะพี่น้องเนาะ เออตัวแรกพี่น้องตัวแรก นี่ นี่ กะปอมพี่น้องกะปอม อืม อาหารบ้านๆพี่น้อง ถือว่าสุดยอดแล้ว ก้อยกะปอมเนาะพี่น้องเนาะ หาไปก้อยพี่น้องเอ้ย ว่าสิพ้อก้อยหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปลุ้นนำกันพี่น้อง พาพี่น้องไป หาเรื่อยๆพี่น้อง จนว่าพ้อกินพุ้นละพี่น้องเอ้ย นี่ บ่ทันพี่น้องเอ้ย กะปอมมันลักเลยพี่น้องเอ้ย แล่นพู้นแล่นพี้อยู่ โอ้ สิได้พอก้อยอยู่บ่ละบาดนี้ ตายแล้วบ่
โอ้
สอง โอ้ย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่กะปอมพี่น้องกะปอม เราต้องหัก ปะมันพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันสีงับมือเขาเนาะ กว่าสิได้แต่ละตัวก็บ่แม่นง่ายเนาะพี่น้องเนาะโอ้กระปอมกะ มันรักพี่น้องเอ้ย พอจะเห็นมาแล้วก็โดดแล้วก็แล่นหนีเลย อายกองบ่แนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ข้อแดงพี่น้องกระปอมข้อแดงนี่ ถ้าว่าแดดกล้ากล้ากว่านี้นี่ข้อมันจะแดงแป้งแป้งเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ เงามันนะ เงามันนะกกตูมกกที่สอง
โอ้พี่น้องเอ้ยเห็นกะปอมบักหลายๆตัวเลยพี่น้องเอ้ย ได้ตัวเดียวพี่น้อง รักขนาด นี่แหละมัน เป็นไงกันนะ โอ้ย เมื่อยขนาดพี่น้องเลย มาเบิ่งกระปอมพี่น้องวันนี้นะ เป้าค่ำกะมาแต่ของกระปอมไปที่เฮียบห้อยแล้วพี่น้องเลย อ่าเฮ้ยพี่น้องเบิ่งว่ามันได้สำเร็จพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกองมาคือๆดู นี่ เห็นว่า นี่ ก็ได้บหลายพี่น้องเลยได้ประมาณ กระปอมสิบปลายตัวพี่น้อง แต่ก็พ่อกินแล้วพี่น้องเอ้ยกินสองคนเนาะพี่น้องเนาะ พอค่ำก็เสียไปก้อยกินตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ รู้สึกหิวข้าวแห้งแล้วพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพระไว้สำนี้เด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าพี่น้องท่านใดมักแบบวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของคนบ้านนอกคอหน้าแบบนี้ก็อย่าลืม สนับสนุนบ่าวคำด้วยการกดไลค์และก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวคำได้เฮ็ดคลิปต่อไปโอเคพี่น้องพบกันไหมคลิปหน้าพี่น้อง